อ้าว
ครับสวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกำนันสิงห์ชัยเรืองขจรนะครับ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้มาที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จะมาพบกับนะครับนายกสมาคมนะครับ ผู้บำรุงพันธุ์โคกระบือ นะครับ พันธุ์ไทยแท้นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
และผมอาจารย์ขาวอิทธิพันธ์ขาวละไมครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านปศุสัตว์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำไมมาที่อำเภอเสนาวันนี้จะพามารู้จักท่านนายกสุชาติกาลึกสม ผู้ที่ก่อตั้งสมาคมและอยู่เบื้องหลังวงการประกวดวัวประกวดควายมาหลายสิบปีแล้วก็ยังดำรงรักษาแล้วก็ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเกิดความเข้มแข็งอ้าวมาพบนายกนายกแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุชาติกาลึกสมครับ นายกสมาคม ผู้บำรุงพันธุ์โคกระบือพันธุ์ไทยแท้จังหวัดอยุธยาครับผม
นายกผมอยากจะให้เล่าบริบทสักสี่สิบห้าสิบปีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาเลี้ยงไว้ทำยังไงแล้วก็พื้นที่อยุธยามันเป็นยังไงเล่าให้ คนไทยฟังนิด
ครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ และเป็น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 ที่เก็บน้ำเป็นที่พักน้ำ เป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับพม่ามารบกับไทยก็ต้องมากินมานอนมาหลับนอนสองสามเดือนนะครับกว่าจะตีกับไทยได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยน้ำจะท่วมเป็นประจำทุกปี แล้วก็ท่วมระยะเวลาเป็นเวลาเวลาประมาณสามถึงสี่เดือนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาชีพส่วนใหญ่เลยนะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก็ประกอบไปด้วยทำไร่ทำนา นะครับ ว่างจากทำไร่ทำนาสมัยก่อนนะครับ อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงสัตว์
อืม
แต่ปัจจุบันในลูกหลานไปทำโรงงานอุตสาหกรรมก็ ก็เลิกนะครับ ปู่ย่าตายายก็เลิกเลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันจำนวนเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ยังเลี้ยงกันอยู่เนี่ยก็เฉพาะคนที่มีใจรักจริงๆ เลี้ยงเพื่อพัฒนาพันธุ์เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ พัฒนาพันธุ์เนี่ยมันก็จะเป็นควายใหญ่ควายยักษ์นะครับ แต่ถ้าอนุรักษ์เนี่ยก็ อย่างที่ชื่อสมาคมคือผมก็คือสมาคมโคกระบือพันธุ์ไทยแท้ เพราะนั้นก็ยังอนุรักษ์ วัวพื้นเมืองควายพื้นเมืองซึ่ง วัวพื้นเมืองกับควายพื้นเมืองนี่ก็คือจะอยู่ในแต่ซื้อขายก็ตามราคาฐานเศรษฐกิจนะครับ คืออิงราคาเนื้อเป็นหลักนะครับ แต่ก็ถ้า ราคาเนื้อเป็นหลักแต่ถ้าเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เขาได้ตุ้งได้ตังค์นี่คือหมายความว่าเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาพันธุ์ไม่ได้ผสมจริงแล้วท่านกำนัน
อืม
คือหมายความว่ามีการรีดน้ำเชื้อเก็บน้ำเชื้อขายน้ำเชื้อ แล้วก็เอาน้ำเชื้อควายแปลกควายคลาสสิกควายยักษ์ควายใหญ่มาใส่เพราะฉะนั้นประชาชนหรือเกษตรกรที่เขาเลี้ยงเพื่อขายเนื้ออย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนสมัย สิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็ถูกการพัฒนามามาผสมเทียมพอผสมเทียมปุ๊บมันก็ออกมา คือแล้วแต่ว่ารูปทรงขนาดมันก็ ราคามันมันก็ได้ตามราคาตามตามมูลค่าตามรูปร่างของมันนะครับ
เดี๋ยวนายกเนี่ยยังเอาถุงกลับไปนิดนึงนายกยังทันใช้ควายไถนา
ทันครับแต่ก็เด็ก เด็ก
เด็กนะแล้วก็พอรถไถเข้ามา คนเลี้ยงควายก็น้อยลง
สมัยก่อนเนี่ยผมจะพูดให้ฟังสมัยเด็กๆเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยกลับจากโรงเรียนเย็นเนี่ยจะไปดูเขาเลี้ยงควายเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีตรงหญ้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นอ่าวควาย
อืม อ่าอ่าอ่า อืม ควายมาลงปาก
เวลา เวลาเขาคนที่เลี้ยงควายในทุ่งเนี้ยเวลาเขาจะมาเก็บปุ๊บเขาก็จะเอาควายมาลงน้ำเนี่ยเขาเรียกอ่าวควายอยู่ตรงเนี้ยอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ย
อ๋ออ้าวควาย แล้วหน้าน้ำล่ะ
แล้วเนี้ย แล้วพอลงควายพวกผมเป็นเด็กๆก็กระโดดขี่หลังควาย
อืม
ในน้ำ
กระโดดขี่ควายเล่น
พระบาท
คือเกิดมาอยู่ควายเลี้ยงควายสัมผัสควาย
กันเด็กควายบ้านฝั่งนู้นใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ถามนิดนึงเพราะปกติบ้านนายกนี่น้ำท่วมสองเมตร หน้าน้ำคนที่อยากเลี้ยงควายไง เล่าให้
สมัยก่อนเนี่ยสมัยสมัยรุ่นปู่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยเขามีโรงควาย
อ่า อ๋อ
โรงควายก็จะต้องจะต้องทำสูงระดับบ้านเลยสูงถ้าได้ถุนสูงสองเมตรห้าสิบโรงควายก็สองสองเมตรห้าสิบ
อืม
แล้วคนเลี้ยงควายสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเรือ เช้าตื่นมาต้องไปเกี่ยวหญ้าให้ควายก่อน
ไป ไปควายพาไอ้เกี่ยวหญ้าตามโคกตามอะไรที่น้ำไม่ท่วม
เออตามที่ดอนๆอะไรเงี้ยตามหัวไร่คันนาสมัยก่อนเป็นนาปี
อืม
ไปเกี่ยวใบข้าวไปเกี่ยวหญ้าชั้นไอ้หญ้าอะไรหญ้าไซในน้ำหญ้าปล้องน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อที่เหนือน้ำมันนะนะ
ใช่เขาเรียกหญ้าน้ำอ่ะพูดง่าย
คือมีบ้านให้ควายครับท่านผู้ชมตามไม่ทันโรงควายของอยุธยานี่ยกพื้นสูงเหมือนบ้านทำเป็นโรงควายแล้วก็
เออ
มีโจรไหม
มีเด็กของของผมเนี่ยของผมจริงๆเลย
อ่า
ของผมเนี่ยวัวหายสิบเอ็ดตัว ของผมเองเลยเนี่ย
นี่หน้าแล้งใช่ไหมโจรนี่จะมาหน้าแล้ง
หน้าแล้งหน้าแล้งหน้าแล้ง
แต่ควายนี่เขาปล้นหน้าน้ำก็ได้ใช่ไหมจูงไปควายมันลอยน้ำหรือว่าคอยปล้นมัน
มัน ควาย ควายหน้าน้ำมันไม่ค่อยได้หายนะเพราะมันโรงควายมันจะอยู่ใกล้บ้าน
อ๋อรู้ใช่ไหม
เออแล้วก็ควายเนี่ยพอมันอยู่โรงควายเนี่ยมันพื้นไม้
นั่นคือวิถีชีวิตอืม อืม
เวลาควายเดินมันดังกุกกักกุกกักกุกกัก
โอ้เจ้าของบ้านตื่น
แล้วเวลาขโมยขโมยมามันจะรักยังไงมันก็ตื่นนึกออกว่า มันจะยาก
ท่านผู้ชมครับควายอีสานกับควายอยุธยาไม่เหมือนกันต่อไปผมจะให้ท่านนายกมาเล่าให้ท่านฟังว่าหลังจากควายเหล็กรถไถแทรกเตอร์เข้ามาแทนแล้ววิถีชีวิตคนอยุธยาเลิกเลี้ยงควายแล้วมันเป็นยังไงนายกเล่าให้ฟังหน่อยในยุคนายกที่โตมาเนี่ย
การเลี้ยงควายเนี่ยเวลาผมไปไหนเนี่ยผมไป เขาเชิญให้ผมไปพูดที่ไหนผมก็จะพูดว่า เลี้ยงควายเนี่ยเราต้องเลี้ยงให้เปรียบเปรียบเสมือนว่าเราเลี้ยงสุนัข เป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนบ้าน
อืม
บ้านหนึ่งให้เลี้ยงแค่ตัวสองตัวพอเช้าตื่นมาก่อนไปทำงานเนี่ยคนรุ่นใหม่ต้องไปทำงานใช่ไหมครับ ตื่นมาเนี่ยคือหมายความว่าต้องจูงควายไปกินหญ้าหรือเกี่ยวหญ้าฟ้อนสองฟ้อนแล้วก็ทิ้งให้มันแล้วก็ไปทำงาน
อืม
คือคืออยากจะให้อยากจะให้คนจังหวัดอยุธยาเนี่ยคือ ยังเลี้ยงควายอยู่แต่ที่จำนวนที่หายไปหนึ่ง สืบจากเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทำนาปี
ใช้ควายเป็นแรงงานอยู่อืม
พอหน้าแล้งพอหน้าแล้งเนี่ยพอหน้าแล้งเนี่ย น้ำจะว่าง เพราะว่ามันต้องนาปีคือเรียกว่าข้าวรอน้ำฝน
อ่าอ่าอ่า
วัวควายเนี่ยพูดง่ายๆก็มันจะได้ไถนาก็เดือนพฤษภา
อืม
ไถดะไถอะไรก็คือไถดะไถแปรก็คือไถฝุ่นนั่นเนี่ย
ฝนลงก็ไถไปหลังสงกรานต์
เออพอ พอพอพอฝนลงก็น้ำลง แล้วก็หว่านกัน
อืมก็ได้ขี้ควายไปด้วยแล้วที่เสนา
อย่างที่ อย่างที่วัวควายผมหายที่ว่าเล่าให้ฟังเนี่ยหายช่วงหน้าพฤษภาพอดี
อืม
ที่จะที่ตามได้คือหมายความว่าเดินตามสะกดรอยรอยรอยตีนควาย
อืมฝนลงนั่นแหละคือวิถีชีวิต
นึกออกไหม เรามันไล่เนี่ยมันไล่ลัดทุ่งไปเนี่ยออกบางซ้ายสุพรรณเลย
ขอความรู้อีกนิดนึงควายพื้นบ้านพื้นเมืองอยุธยาเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์มันหน้าตาเป็นยังไงมันสูงประมาณเท่าไหร่
ควายในพูดตรงควายเนี่ยมันก็มีควายดำควายเผือก
อ่า
นะครับที่ที่ที่เป็นมาอยู่อยู่คู่ประเทศไทยเลยควายดำควายเผือก ควายควายเผือกสมัยก่อนเขาเรียกควายดอน
อ่า
ถ้าใครเลี้ยงควายในเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในคอกห้าตัวสิบตัวเลยจะต้องมีควายควายเผือกตัวหนึ่ง เพราะเป็นความเชื่อว่าคนสมัยก่อนบอกว่าควายเผือกเนี่ยมันจะคุ้มกับวัวควายทั้งคอก
อืม
มันถ้ามีควายเผือกตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย
อืมคุ้มโรคคุ้มภัยเป็นมงคลอ่า
ถ้าคนเออถ้าคนสมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็แต่มาปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาการเป็นควายยักษ์ควายใหญ่
ก็มีผสมเทียมเข้ามา
ใช่ใช่
กลับไปอีกนิดนึงสมัยเด็กๆเขาเอาควายไปผสมกันยังไง เออมีพ่อพันธุ์บ้านนู้นบ้านนี้เขาจ้างกันยังไงเออ
ก็ใช่ใช่ใช่อย่างอย่างควายบ้านอาจารย์ขาว
อ่า
มีห้าตัวก็มีตัวผู้คุมตัวหนึ่ง
อ่า
ควายบ้านกำนันมีมีสามตัวสี่ตัวไม่อยากจูงไปทับบ้านอาจารย์ขาวก็ กำนันก็มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
ผมเลี้ยงช้างควายตัวผู้ต้องฝึกไหม สมัยนั้นเออ
โอ้ควายมันอยู่กับคนท่าน
เออ มันเป็นเอง
ควายมันอยู่คนไม่เหมือนช้าง
เอาเหรอ
ช้างเป็นช้างป่าใช่ไหมแล้วคนจับมาฝึก
เออ อ่า
แต่ควายตั้งแต่มันเกิดมาเนี่ยมันก็เล่นกับคนนอนกับคนกอดกับคนแล้วก็เขาบอกว่ารักรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
อืม โอ้คือควายควาย
วัววัวผมน่ะใช่ไหม
ควายอยุธยามันเป็นธรรมชาตินะ
ใช่ก็คือหมายความมันอยู่กับคนแล้วก็
ผิดกิน
ควายเนี่ยมันต้องผูก
อ่า
พอผูกบ่อยๆมันจะเชื่องเวลาจูงไป
อ๋อ นี่ตัวเมียไม่หนี
ไม่หนีไม่ไม่นั่น
อ๋อเลี้ยงง่ายเป็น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 ภูมิปัญญามาเป็นร้อยเป็นพันปี
เออ ใช่ นี่ย้อนมาเรื่องตัวผู้นิดที่อาจารย์ถาม
อ่าอ่าอ่า
พอมีตัวผู้เนี่ยพอปี้ไปแล้วเนี่ยพอผสมพันธุ์ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ประมาณสักสองสามปีต้องเปลี่ยนพ่อแล้ว
อืมเดี๋ยวเลือดชิด
ไม่เพราะว่าลูกถ้าสมมติตัวเมีย มันโตเป็นสาวแล้วมันจะไปทับพ่อไม่ได้
อ๋ออืม
มันก็ต้องเอาตัวเมียบ้านอาจารย์มาทับตัวผู้บ้านกำนัน
เสียตังค์ไหมสมัยนั้น
โอ้ยสมัยก่อนจะเสียเสืออะไร
ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้ากันไปนะ
ใช่แต่ถ้าสมัยนี้มันก็ค่าผสมอยู่นี่มันก็เอาถ้าควายวัวควายชาวบ้านก็พันห้าสองพัน
อืม เอากลับมา
แต่แต่ถ้าเป็นควายพัฒนาสามหมื่นนะครับ
ควายพัฒนาเอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยหลายคนกำลังติดตามท่านนายก ไอ้ควายสองสามหมื่นเนี่ยเขาไปเอาพันธุ์มาจากไหนแล้วมันไซส์ไหนก็ถึงไอ้ที่เขาเรียกกันว่าซื้อควายตัวเป็นล้านๆเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์กันยังไง ทำไมมันถึงแพง
คืออย่างนี้
พัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
แพง
ควายพัฒนาเนี่ยพูดพูดตรงๆเนี่ยเมื่อประมาณสัก สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ควายงามเนี่ยมันก็อยุธยาก็มีส่วนหนึ่ง
อืม
ที่สมัยสมัยผม เด็กๆแล้วก็จำความได้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่พูดมายันทุกวันก็บอก ควายสมัยก่อนมันใหญ่กว่าควายที่ผมเลี้ยงเยอะ
อืม
เราก็มาจินตนาการว่าคำว่าใหญ่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน เราก็ดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็เทียบเปรียบเทียบแล้วเราไปดูควายอุทัยธานี
อืม
ควายชลบุรี ควายอีสานเนี่ย
อืม
แล้วก็ควายเหนือ ควายเหนือตั้งแต่ ลำพูนลำพะไอ้ละไอ้ลำพูนละไอ้ลำปางลำพูนลำพะเชียงรายพะเยาเนี่ย
ลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาเลยนะอ่ะ
มันก็เลยสรุปบอกว่าควายแต่ละพื้นที่เนี่ยรูปร่างขนาดจะไม่เหมือนกัน
อืม
ควายภาคกลางเนี่ย ควายจังหวัดอยุธยากับควายอุทัยเนี่ยใกล้เคียงกัน
ควายปักชอบอาบน้ำเล่นโคลนนะควายทางเหนือมันก็ดอนกว่า
ไอ้ สัญชาตญาณควายชอบปักอยู่แล้ว
อืม
มันจะไม่ว่าจะเป็นควายพื้นเมืองควายยักษ์ควายใหญ่ชอบปักโดยโดยโดยอุปนิสัยเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่พันธุกรรมรูปร่างลักษณะที่อาจารย์ถามเนี่ย
อืม
แต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนอย่างควายชลบุรีเมื่อกี้เราพูดถึงว่าควายอุทัยควายอยุธยาเนี่ยใกล้เคียงกันแต่เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงว่าใกล้เคียงยังไง
อืม ประเพณีวิ่งควายดังๆเขาเออ อืม
อย่างควายชลบุรีเนี่ย มันจะเป็นควายไถตามไร่อ้อยไร่อะไร แล้วเขาเรียกควายชลบุรีมันจะมีประเพณีวิ่งควาย เพราะฉะนั้นควายชลบุรีเนี่ยตัวมันจะยาว
อืม อืม
ขามันจะยาวใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะควายมันจะไม่เหมือนมันจะไม่อ่างจะไม่ลึกไม่ใหญ่ ให้ลูกออกมามันจะไม่กลมกลืนกัน
อืมนี่ได้ความรู้แล้วไถนาทำปลูกอ้อยปลูกสับปะรดอืม
เอ อ อย่างควายเหนือเนี่ยควายเหนือควายผมเคยไปเป็นกรรมการจดสิทธิบัตรที่จังหวัดน่านเขาเรียกควายน้ำว้า
โอ้เป็นสายพันธุ์ของภาคเหนือของจังหวัดน่าน
เราไปเนี่ยเราก็ไม่เห็นแล้วเพราะควายควายส่วนใหญ่มันจะเลี้ยงมันอยู่บนเขา
อืม
สูง
ชาวดอยเลี้ยงเขาอ่า
อ่าบนเขาปล่อยทีสามสิบสี่ตัวแล้วให้ให้ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเลี้ยงไม่มีเจ้าของเลี้ยง
ธรรมชาติเลี้ยงอ่ะ
แล้วมันจะแยกกันเองแยกฝูงกันเองโดยโดยธรรมชาติเจ้าของนะฮะสิบวันยี่สิบวันจะไปดูที
อืม
ทางทางทางจังหวัดน่าน
เลี้ยงบนดอยอืม
แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าควายเขาตัวใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้แต่พอเราไปดูแล้วโอ้โห
เล็กกว่าบ้านเราเยอะแยะ
มันเล็กกว่าบ้านเรา
อืม
แต่แต่ลักษณะของเขาเนี่ยขนจะยาว
ลักษณะลักษณะสัดส่วน อืมมันหนาว
ผิวจะแดง
อืมตากแดด
กีบจะใหญ่
เพราะมันไต่เขาอ่ะ
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภูมิประเทศอ่ะอธิบายได้อ่ะ
กีบใหญ่เพราะมันไต่เขา
อ่า
ที่ขนยาวเพราะว่ามันนอนนอนตามน้ำน้ำลำธารที่มันเป็นลูกรังแดงอ่ะ
อืม
พอมันนอนเกลือกมันก็จะผิวแดงใช่ไหม
อืมอืม
แล้วมันไม่มีโคลน
อืม
โคลนเนี่ยถ้าพูดตามถ้าไปพูดถึงว่าเป็น มนุษย์เราคนเรานะเขาเรียกสปา
ใช่ใช่สปาควายมันมีขี้โคลนดินพื้นประเทศเรา
ใช่ไหม พอถ้ามันลงปลักเนี่ยมันจะกลิ้งเกลือกกลิ้งคนมันก็จะหลุด
ขัดผิวอืมเออใช่ใช่
พอไปนอนลำธารจะไปกลิ้งอะไรเดี๋ยวกลิ้งหินคนก็ยาว
เออไม่ได้สีไม่มีอะไรสี
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยควายมันจะไม่เหมือนกัน
ควายใต้สักหน่อยดิ
ควายใต้มันเป็นเป็นควายน้ำ
อ๋อที่จังหวัดพัทลุงอะไรนะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเพราะแกไปทั่วไทยเป็นกรรมการตัดสิน
ใช่ใช่ ควายควายพัทลุงเนี่ยนะผมเคยไปช่วยชีวิตครั้งหนึ่งปีเมื่อสักสามสี่ปีที่แล้ว
อืม น้ำท่วมใหญ่
น้ำท่วมใหญ่เลย
ทะเล
แล้วประธานประธานควายภาคใต้ไปประชุมกับผมที่กรุงเทพบอกนายก
น้อย
ควายใต้ผมควายต้นน้ำที่นายกไปดูที่นายกไปดูควายพระเทพ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นควายที่ เป็นถ่ายชีวิตแล้วก็เป็นโครงการพระเทพอนุรักษ์และถวายท่าน
ถวายท่านอืม
ผมก็นั่งเรือทอเรือไปดูไอ้ห่าเราก็ไปดูโอ้โห ควายคอกหนึ่งเป็นร้อยร้อยตัวแล้วเขาปลูกเป็นโรงนะ
อ๋ออยู่บนโคกแล้วก็แล้วก็แช่น้ำ
แน่นแน่นเลยท่านกำนันนี่ไม่มีที่ที่จะนอนเลย
อืม
แล้วก็พอน้ำท่วมมาจริงๆอ่ะ มันจมหมดทุกอย่างเลยไอ้ควายไอ้พื้นที่ที่ว่าดำน้ำที่ถ่อเรือไปเลี้ยงเลย
อ่าที่มดน้ำกินยงกินหญ้าหญ้าตายหมดโอ้ไม่มีอาหาร
มันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีหญ้ากินไม่มีฟางกินไม่มีอะไรกินเลยมันก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตายล้มตายไป
อืม
ผมก็ ตอนแรกก็ว่าจะเอาหญ้าเนเปียบดไปให้แต่นี้ทางนู้นเขาบอกว่ามันกินไม่เป็นนายกถ้าเอาไปเอาไปทิ้งเอาไปกอง
อืม อ๋อใช่น้ำมันเน่า
เอาไปกองบนถนนบ้างแล้วมันก็จะเหยียบขี้โดนขี้โดนอะไรบ้างก็จะกินไม่ได้
อืม
ผมบอกสิ่งที่สะดวกที่สุดคือฟาง
อืม
ผมก็
ก็เราฟังภาคกลางเราไป
ผมเอาฟางไปช่วยสองสามคันพ่วงมั้งจำไม่เนี่ยประมาณนั้นแหละโดย
อืมจำได้เพราะมีส่วนร่วม
อาจารย์วันก็ช่วยกันอะไรกันก็ขอบริจาคกันไปแล้วก็จสร้อยก็บริจาคช่วยค่าลงค่ารถไป
อ่าวัดท่ากลุ่ม กลับมาสายพันธุ์ควายแพง วัวแพง ควายที่นายกรู้จักแพงที่สุดแล้วก็ให้ลูกให้มูลค่าที่ผสมเทียมโดสละสามสี่หมื่นอ่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ปัจจุบันเนี่ยนะพูดถึงว่าที่มีฐานข้อมูลที่วัดกันได้ซื้อขายกันจริงเลยนะ
อืม
ซื้อขายกัน สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านอืม
เป็นควายเผือก สูงประมาณร้อยผมจะจำถ้าจะพูดผิดนะถ้าขนาดตัวเลขน่าจะเกิน เกินร้อยห้าสิบอาจจะถึงร้อยหกสิบหรือเจ็ดสิบซะด้วยซ้
อืมตัวใหญ่
ชื่ออะไรนะครับ
ำชื่อชื่อเจ้าโก้เมืองเพชร
ก็เมืองเพชรผมได้มีโอกาสได้บันทึกเทปอยู่ที่อุบลราชธานี
อืม อืมอ่า
เออ
โก้เนี่ยโดสเท่าไหร่ ผสมเทียมที
โก้ตอนนี้ขายโดละพันเดียวเอง คืออย่างนี้โก้เนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อย
คือเจ้าของเนี่ยท่านท่านพอจะมีสตางค์
อืม
ท่านซื้อตัวนี้ท่านไม่ต้องการว่า จะมาถอนทุน
อืม
ขายกำไร
เจ้าของเดิมเนี่ยเขาขายอยู่โดสละพัน เขาก็ซื้อมาปุ๊บเขาก็ไม่อยากให้เกษตรกรเดือดร้อน
อืมยังส่งเสริมอยู่ไม่ได้ขึ้นราคา
เขาก็ยังยืนยันว่าขายแค่พันเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปโดสละสามพัน
โอ้ ถามจริงซื้อมาโดนๆเนี่ยรับประกันติดเนี่ย
โอ้ไม่ติดแล้วครับ คือหมายความว่า
มันต้องใช้วิธีของหมออีกสัตวแพทย์
ผสมผสมผสมไปครั้งหนึ่งก็คือก็ไปเสี่ยงกันแล้วว่าว่าติดไม่ติด
อืมอืมไม่รับประกันแต่ว่าคุณภาพเชื้อเขาดีก็ไปอ้างตัวเมีย
เออ ใช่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 
มดลูกอะไรไม่ดีว่ากันไป กลับไปวัวนิดนึง วัวแพงที่สุดเนี่ยที่เล่นพันธุ์กันเนี่ยเราไม่เอ่ยชื่อพันธุ์ก็ได้ที่ ขอนแก่นหรืออุดรอะไรอะไรบอยอุบลอะไรใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมเนี่ยนะ
อืม
เป็นเขาเรียกเป็นผู้จัดการประกวดโค อินดูบาซิน
อืม
เขาเรียกโคอินดูบาซินคือโคงามโคสวยงาม
หูยาวๆนะ
อืมอืม
ใช่
โคพันธุ์ผสมนำเข้า
ผมจัดประกวดครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่วัดกระโดงทองเนี่ย
อ่า
ปีแรกที่ผมจัดปีนั้นน่ะผม ผมจัดปีนั้นน่ะมูลค่าการซื้อขายหรือหรือการซื้อขายวัวทั้งหมดวันนั้นเป็นร้อยล้าน
อืม โอ้โหร้อยล้านเงินสะพัดที่อยุธยา
ท่านลองคิดดูพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เออสมัยนั้นนะเนาะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ยี่สิบ
ขายทองดีขายวัวตัวหลักๆเนี่ยตัวละสองล้านสามล้านเป็นแถวเลยและตัวเมียต่างหาก และน้ำเชื้ออีกต่างหากเพราะตอนนั้นบอยกำลังดัง
ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจคึกคักในภาคกลางเราเลย
ใช่ ใช่แล้วก็
อ่างทองสุพรรณอยุธยาเนี่ยมาตรงนี้เลยปทุมแม้กระทั่ง
ใช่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 มาหมดมาหมด
ที่เลิกเลี้ยงก็กลับมา
อีสงอีสานมาหมด
เงินสะพัดว่างั้นเถอะ
ชลบุรีชลบุรีมาหมดเอสเคฟาร์มของคุณสุริยากิจสำเร็จแต่แต่ของฟาร์มบาร์มันเอเคที่พัทยาก็มามากันหมดเพราะมันเครือข่ายเดียวกัน
เงินสะพัด ก็คือเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรมีความพัฒนาสายพันธุ์
ใช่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 
ส่วนทางราชการเขาไม่ส่งเสริมแต่พวกเกษตรกรเราก็ส่งเสริมเพื่อกระตุ้นกระเตื้อง
ผมก็ ผมก็ได้มีโอกาสจัดมาจากของเจ้าพระยาในสิบเอ็ดครั้ง
สิบเอ็ดครั้งเลย
สิบเอ็ดครั้ง
เดี๋ยวถามนิดนึงงบประมาณเนี่ยถ้วยเถ้ยต่างๆใครสนับสนุนหรือลงขันกันยังไง
คือคือเอาอย่างนี้นะครับคือแรกๆเริ่มเลยก็คือ ช่วยกัน
อืม
ลงขันกัน
อืม
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือนักการเมือง
อืมท่านมากระตุ้นมาส่งเสริม
ใช่นักการเมืองก็ช่วยเหลือเกษตรกรใช่ใช่ใช่
มอบถ้วยมาอะไรต่างๆอีกนิดหนึ่งในข่าวนายกมีความได้รู้จักผมแต่งงานควาย เล่าให้ฟังหน่อยผู้ชมเขาจะถามเออ
แต่งงานควายเนี่ยที่เกิดขึ้นมาก็ด้วยเพราะอาจารย์ข่าวนี่แหละ
อืม
เห็นนายกเป็นคนไม่ค่อยเต็มมันพูดง่าย ก็ว่า <laughs> ช่วยเห็นนายกเล่นเล่นควายสมัยนั้นนะนะพูดง่าย ปีแรกที่เราจัดงานแต่งควายอาจารย์เชื่อไหม
อ่าอ่า
ปีนั้นนะเป็นปีที่กระแสควายยังไม่มา
อืม
เพิ่งจะเริ่ม
อืม
ควายตัวแรกที่ซื้อขายกันราคาแพงสมัยนั้นคือชื่อเจ้าใบหยก
เท่าไหร่อายุ
ของของเสียบัตรทำละเอียดพิโลก
อืม
บิ๊กไอฟาร์มเจ้าของไอ้ก้าวเจริญตัวนี้นะครับท่าน
อ๋อก้าวเจริญอืมอ๋อที่ว่าจุดขาแข้งหูหางอ่า
เออ ใช่ใช่ ตอนนั้นมันอยู่กับเจ้าของอยู่อีสาน แล้วผมจัดประกวดวัวที่วัดโพใช่ไหมแล้วมีประกวดควายครั้งแรกเลยก็จูงเจ้าใบหยกมาสมัยนั้นปีนั้นน่ะ
อ่า
เสนอขายใบหยกแค่ล้านเดียว
อืม
วันนั้นผมขอบอกซ้อผมขอยืมตังล้านผมจะซื้อควายตัวเนี้ย ซ้อบอกซื้อทำไมควายซื้อซื้อรถดีกว่า
มันคนมันรักอ่ะมันมัน
ใช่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 
แต่วิธีการมอง
ก็เลยพอหลุดจากงานผมเนี่ยมีการต่อรองซื้อขายกัน แล้วยังไม่ตกลงก็ไปตกลงงานสุพรรณซึ่ง หลังจากผมประมาณสองเดือนไปตกลงเจ้าใบหยกในล้านเก้า
อืมจากล้านเป็นล้านเก้าท่านนายกซื้อวันนั้นได้ล้านหนึ่ง
โดยเสีย เออเสียบัตรทะเบียน ใช่
พอผ่านไปอีกหน่อย
แล้วเสียบัตรเสียบัตรไปพัฒนาไปไปไปทำนู่นทำนี่คือแบบทำเนื้อทำตัวทำอะไรทำนู่นโรงเชื้อ มูลค่าเพิ่มเป็นห้าล้าน
โอ้โหนี่ครับท่าน
มันก็เลยเป็นควายตัวแรกที่ราคา
สูงที่สุด
เออระดับห้าล้านสมัยนั้น แล้วใบหยกมันก็เดินอยู่ในวงการได้ประมาณห้าหกปีแล้วพอดีไปประกวดงานสุดท้ายที่มอเชียงใหม่ผมก็ไปด้วยแต่พอดีกลับจากงานเชียงใหม่แล้วมันป่วยเป็นไข้และท้องอืดตาย มันก็เลยเป็นที่มาว่า ควายยักษ์ควายใหญ่
อืม
ควายอะไรก็เริ่มซื้อขายกันมาเริ่มพัฒนาเริ่มหาตัวกันมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเนี่ยควายส่วนใหญ่ที่เป็นควายยักษ์ตามฟาร์มดังๆอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าล้านสิบล้านท่าน
คือนายกก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ปิดทองหลังพระกระตุ้นกระเตื้องกระตุก
ใช่ ใช่ใช่
ทำให้ความสามัคคีกรมปศุสัตว์เลยยกย่องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผมเป็น เป็นกรรมการนายกสมาคม พัฒนาควายไทยรุ่นแรกๆสมัยก่อนเนี่ยคือทางกรมอ่ะทางคุณเจริญคุณอะไรเนี่ยของ
ซี พีต่างๆเนี่ยอืม
ซีพีเบียช้างเนี่ย คือส่งเสริม ส่งเสริมการประกวดแล้วก็ซื้อ ซื้อพ่อพันธุ์ที่ประกวดได้ที่หนึ่งสมัยก่อนซื้อกันแค่สี่ห้าแสน
อืม
ซื้อเสร็จแล้วก็ให้กรมปศุสัตว์รีดน้ำเชื้อแจกชาวบ้าน
อ๋อไปพัฒนาสายพันธุ์โอ้ต้องขอบคุณ
ใช่
ชาวบ้านไป
นายก
อันนี้ผมเป็นรุ่นนั้นนะครับเป็นเป็นคณะกรรมการรุ่นนั้น
เอาเรามากันไกลเดี๋ยวเรามีหลาย อี พี นายกมองสถานการณ์ปัจจุบันพอดีเปลี่ยนนายกแล้วซบเซาอีกแล้ว อนาคตควายวัวกระบือด้านปศุสัตว์จะเป็นไงต่อ
คือประเทศไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราได้บอบช้ำมา
อืม
หลายกรณี ตั้งแต่ยึดอำนาจโควิด เศรษฐกิจพังเศรษฐเศรษฐกิจโลก
ทั่วโลกด้วยนะเออไปด้วยกันอืม
ปัญหาน้ำมัน
อืม
ทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจ ราคาเนื้อเนี่ยตกต่ำ จริงๆนะถ้าถ้าถ้าพูดหลักความจริงราคาเขียงยังไม่ลงเท่าไหร่
อืม
แต่ราคาเนื้อสดเนี่ยคือเนื้อเป็นเนี่ยมันลงลงจนน่าใจหายท่าน ผมพูดตรงๆนะปัจจุบันเนี่ย หาคนซื้อไม่มียาก สมัยก่อนเนี่ย
บอกได้ไหมว่ามี
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเปรียบถ้าถ้าคนซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้อยนะพูดตรงๆในห้อยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม มีส่วนไหมเนื้อกล่องเข้ามา
เนื้อกล่องเนี่ยมันจะเข้ามาทางประจวบเข้ามาทางโน้นน่ะ
อืมไม่แต่เข้ามาทำให้ตลาดประเทศไทยมันทำให้ราคาไม่กระตุ้น
แล้วก็ มันก็เข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ ทำให้พูดง่ายมันเริ่มจากเนื้อห้างก่อน
อืม
มันก็มีมันก็หลายๆเนื้อ <laughs> เนื้อหมูเนื้อวัวเหมือนกัน
อ้าว เอาว่ากันเอาฝาก
อันนี้พอพอมากระทบปุ๊บมันก็เลยทำให้ demand supply มัน
มันล้นตลาดมันเลยถูกกดราคาเนื้อแข้งอ้าวพอแล้วเดี๋ยวไปพาดพิงเขา
ใช่
กลับมา อนาคตคนเลี้ยงอ่ะเนี่ยเนี่ยปีเนี้ยปีหน้า
คืออนาคตการเลี้ยงสัตว์เนี่ยปัญหาหลักๆคือมรดกทายาท
อืมคนละบุคลากร
ใช่ทายาทเนี่ยผมเนี่ย
พื้นที่
เมื่อสมัยสักหกเจ็ดปีที่แล้วผมจะไปวิทยากรตลอดเลย
อืม
ไปบรรยายทั่วประเทศเลย
อืม
โจทย์ก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังไงให้ดูดีและดูเท่และสามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืมในสนชัยอืม
ผมเป็นนายกนายกอบตมายี่สิบสี่ปี อาชีพหลักๆเลยคือเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับอยู่ได้ด้วยวัววัวควายแล้วก็มีชื่อเสียงได้ก็เพราะวัวควาย เพราะฉะนั้น ปัญหาของคนของของเรื่องวัวเรื่องควายเนี่ยคือหมายความว่าวัวควายตอนนี้จะไปอยู่กับพวกนักการเมือง เศรษฐีที่ ที่เขาทำธุรกิจอื่นแต่มีจิตใจรักวัวรักควาย แล้วอีกประเด็นก็คือที่รกร้างว่างเปล่า
อืม
มันก็เลยเป็นจุดว่าทำยังไงไม่ให้เราหลีกเลี่ยงภาษีไม่ให้เสียภาษีที่ดินเยอะก็เลย ซื้อวัวซื้อควายเพราะวัวหนึ่งตัวเนี่ยคุ้มได้ห้าไร่
โอ้นี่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 ผมว่าแล้วเศรษฐีซื้อควายแล้วไม่รกร้างวัวควายที่อยู่ในคอกเต็มเต็มเป็นปศุสัตว์รูปแบบใหม่
นี่ผมจะพูดให้ฟังอันนี้อันนี้กระทบเรื่องเรื่องเรื่องศาสนานิดโครงการไถ่ชีวิตวัวควาย
อ่า อ่า
อ่ะอย่างอาจารย์มีที่ห้าสิบไร่มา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 ปล่อยเลี้ยงที่ฉันที่ฉันที่ฉัน
อืม
นึกออกไหมมันก็จะลดภาษี
เออ เอาละครับท่านผู้ชมนี่เป็นหนึ่ง อี พี ในนามของสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมอาจารย์ขาวผู้ทรงคุณวุฒิด้านเกษตร เป็นเพียง เริ่มต้นและท่านผู้ใดสนใจผ่าน ก่อง Channel และมานาสตอรี่ท่าน inbox เข้ามานะครับผมในนามของสภาเกษตรกับประธานสิงห์ชัยจะได้มาเล่าให้ท่าน ชมในตอนต่อไปช่วงนี้แค่นี้ก่อนนายกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ถ้าพูด
กี่นาที